รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ผมกิฟต์วัฒนากำธรทิพย์นะครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทางบ้านทุกๆท่านเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว เป็นรายการที่จะมาช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางความคิดในการประกอบธุรกิจในครอบครัวนะครับ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาเล็กหรือว่าปัญหาใหญ่ก็จะถูกคลี่คลายในรายการของเรา ผ่าน commentator ทั้ง สาม ท่านนะครับ รวมถึงคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่ง และสมาชิกในครอบครัวที่มาชมรายการนะครับ และท้ายสุดคำตัดสินจากท่านประธานสูงสุดผู้ชี้ชะตา และแนะนำแนวทางในการประกอบธุรกิจในครอบครัวให้ประสบความสำเร็จครับ และเช่นเคยนะครับ commentator ทั้ง สาม ท่านในรายการของเรานั้นท่านแรกนั้นเป็นรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย และผู้อำนวยการศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยครับ สวัสดีครับ ดรธนวัฒน์ครับ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบเศรษฐกิจของเมืองไทยในตอนนี้กับอายุของคน ตอนนี้เศรษฐกิจของไทยนี่อยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่ครับ
สิบสามถึงสิบแปดก็แล้วกันฮอร์โมนพุ่งพล่าน
โอ้นี่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเลยนะฮะ
วัยรุ่นวัยรุ่นไปไกลๆ ไปไหน
ก็ไปไกลๆไล่ผม
ไม่ได้ไล่บอกจะไปได้อีกไกลใช่
อ๋อคือเศรษฐกิจไทยกำลังจะไปได้ไกล
อ่า ใช่
ขอบคุณครับดรครับ ท่านต่อไปนะครับเป็นผู้ก่อตั้ง วาย อี ซี จังหวัดกาญจนบุรีนะครับและยังเป็นรองประธานหอการค้าจังหวัดกาญจนบุรีและผู้บริหารบ้านริมแควแพริมน้ำรีสอร์ทคุณอาร์ตอนุภาพล้อวงงามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณทิพย์ครับ
คุณอาร์ตครับแหมเคยมาเปิดใจในรายการของเราแล้ว
ครับ ใช่ครับผม
นะครับต้องถามก่อนช่วงนี้เนี่ยจังหวัดกาญจนบุรีฝนตกเหมือนกัน
ฝนตกดีครับน้ำไม่ท่วมบรรยากาศดีมากนะครับ
ดียังไงครับ อืม
เป็นจังหวัดที่ คนน่ารักที่สุดในประเทศไทยครับ
คุณอาร์ตเอาอะไรมาตัดสินว่าจังหวัดกาญจนบุรีน่ารักที่สุด
กาญจนบุรีไม่น่ารักเหรอครับ
มาถึงท่านต่อไปท่านนี้เนี่ยนะครับเป็นดีเจพิธีกรมากความสามารถและที่สำคัญเนี่ยนะครับเป็นคนที่มาในรายการของเราบ่อยจริงๆนะครับดีเจอิคคิวพีระพลเสนาคุณครับ
สวัสดีครับคุณครับ
คุณอิคคิว
ครับผม
คุณเคยคิดที่จะเอาข้อดีที่มาในรายการของเราบ่อยๆไปเปิดเป็นธุรกิจของตัวเองบ้างไหมเคยทำบ้างไหมตอนนี้
พี่กิ๊ฟเห็นความเปลี่ยนแปลงผมไหมครับ
ยังไงครับ
เมื่อก่อนผมเนี่ยเคยมีสูทใส่ไหม
ไม่เคยฮะ
ตอนนี้ผมเช่าสูทได้แล้วอะ
แล้วธุรกิจของตัวเองเล็งเอาไว้แล้วหรือยังจะทำอะไรครับ
เห็นไหมครับว่ามันขึ้นมาแล้ว
คืออะไรฮะ
ธุรกิจสัตว์เลี้ยงน้องแอปแบลของผมเนี่ยตัวแรก
สัตว์เลี้ยง นี่เดี๋ยวก่อน เป็นสุนัขที่มีความสามารถพิเศษเดี๋ยวให้คุณอิคคิวโชว์ความสามารถของสุนัข
ผมต้องขอโชว์เลยครับตัวนี้นะครับ
อ่ะโชว์โชว์ตรงนี้ตรงนี้
แอปแบลนั่งลง กระโดด ขอมือหน่อยกิ้งนอน
คุณอิคคิวครับแอปแบลคุณมันทำอะไรได้บ้างเมื่อกี้ที่บอก
มันไม่ทำไงฮะ
อ้าว ทำไม่ได้นะฮะ
นี่คือการตลาดครับพี่กิฟต์ครับ
ปรบมือให้อิคคิวครับ มาถึงท่านต่อไปนะครับท่านเป็นประธานสูงสุดผู้ตัดสินชี้ชะตาประจำรายการท่านเป็นคณบดีคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและเป็นผู้อำนวยการศูนย์ธุรกิจครอบครัวผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรเอกชัยอภิศักดิ์กุลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านประธานครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ วันนี้ท่านประธานดูเปลี่ยนไปนะครับ
เปลี่ยนไปยังไงครับ
วันอื่นเนี่ยดูเหมือนกับท่านประธานเนี่ยเหมือนกับศาลสูงสุดตัดสินนะด้วยความไม่ลำเอียง
ครับอย่างนี้เลย
วันนี้ดูเหมือนเจ้าพ่อ
โอ้คุณผู้ชมครับดรเอกชัยเนี่ยนะครับเป็นเจ้าพ่อด้านศาสตร์ธุรกิจครอบครัวของเมืองไทยนะครับแล้วก็ผ่านการให้คำปรึกษากับธุรกิจมาแล้วกว่าหกร้อยธุรกิจครับ
ผมบอกแล้วว่าเป็นเจ้าพ่อ
เอ อเป็นเจ้าพ่อ
ก่อนผมมาเนี่ยผมได้มีการหารือกับท่านประธานดรเสาวณี
ครับ
บอกว่าให้ผมระวังทั้งพิธีกร
อ่ะ
ทั้ง commentator
ครับ
นะครับบอกว่ากำกับดูให้ดีอำนาจตามปกติอาจจะเอาไม่อยู่จะให้ผมใช้อำนาจมืดบ้าง
คุณอาร์ตเหรอมาว่าคุณคุณอาร์ตครับ
โอ้โหครับผม
เป็นบางส่วน
ผมก็เต็มที่กับงานทุกๆครั้งเลยนะครับท่านประธานครับ
แล้วทำไมกิฟต้องทำเสียงสูงด้วยล่ะครับ
อ่า
ปกติแล้วคนทำเสียงสูงเนี่ยคือคนที่กำลังพูดจาโกหกถึงเวลาแล้วผมว่าไปทำงานเลยดีไหม
ก็ดีครับขอบคุณท่านประธานมากครับขอบคุณครับผม โอ้โห ธุรกิจในครอบครัวที่จะมาเปิดใจในวันนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับขนมขบเคี้ยวแนวใหม่ที่ใช้วัตถุดิบหลักก็คือคางกุ้งบริหารงานโดยสองพี่น้องสดใสน่ารักมากๆนะครับใช้ชื่อภายใต้แบรนด์ว่า OKUSNO ดำเนินธุรกิจมาถึงวันนี้ครับเกิดความขัดแย้งขึ้นมาแล้วนะครับแต่จะเป็นความขัดแย้งอะไรเราไปทำความรู้จักกับธุรกิจนี้กันก่อนเลยครับ
ผมเพชร กิติธเนศ พัฒนปรัชญาพงศ์อายุ ยี่สิบห้า ปี ผมคือหนึ่งในผู้ก่อตั้งบริษัท OKUSNO ขนมของผมเป็นเจ้าแรกที่ใช้คางกุ้งมันตะแปรรูปเป็นขนมขบเคี้ยว ซึ่งมีแคลเซียมสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมเป็นคนชอบคิด ชอบออกไอเดีย กรรมวิธีที่เอาน้ำมันออก ผมเป็นคนคิดเอง ส่วนตัวผมทำงานเบื้องหลัง ส่วนพี่สาวนั้นทำงานเบื้องหน้าครับ
คุณเพนเป็นคนสนุกสนานค่ะคุยด้วยสนุกจะทำงานด้วยไม่ซีเรียสแต่เวลาทำงานแล้วแกจริงจังมีความรับผิดชอบค่ะ เกินอายุค่ะ
ชื่อแพรนะคะ พิมมาดาพัฒนาปรัชญาพงศ์อายุ ยี่สิบหก ปี เป็นผู้ก่อตั้งขนมขบเคี้ยวชื่อแบรนด์ว่า OKUSNO คำว่า OKUSNO เนี่ยเป็นคำที่เราตั้งขึ้นมา ซึ่งแปลว่าอร่อย เป็นภาษาสโลวีเนียค่ะ แพรเป็นคนจริงจังกับการทำงานค่ะ ทำอะไรก็ต้องทำให้สุด ทำให้เต็มที่ เพราะว่าเราจะได้ทำให้มันดีที่สุด ถึงแม้ว่าจะชอบความ perfect แต่ทำอะไรก็ต้องทำให้ไวเช่นกันค่ะ เพชรเนี่ยเขาเป็นคนชอบอยู่เบื้องหลัง แต่แพรไม่ค่ะ แพรชอบอยู่เบื้องหน้า เพราะแพรเชื่อว่าเราไม่มีอะไรต้องกลัว
คุณแพรเป็นคนนิสัยดีค่ะ เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ตั้งใจทำงาน คิดจริงทำจริง แล้วทำงานแล้วแกเป็นคนไม่ซีเรียสทำงานด้วยแล้วมีความสุขค่ะ
ตอนนี้ขนมของเราเป็นที่นิยมมากนะครับ วางจำหน่ายอยู่ห้างชั้นนำหลาย ๆ ที่ สามารถซื้อได้ทาง ไอ จี Facebook Instagram ส่วนต่างประเทศนั้นมีความสนใจต้องการจะไปจำหน่าย โดยเฉพาะประเทศในเอเชียครับ ตอนนี้โรงงานของเราเล็กเกินไปแล้วนะครับ ถึงว่าต้องสร้างโรงงานใหม่แล้วนะครับ
ขนมของเราได้รับความนิยมจริง แต่เรายังไม่ควรจะสร้างโรงงานใหม่ เรายังสามารถขยายที่เดิมให้เพิ่มกำลังการผลิตได้ค่ะ เพชรเนี่ยเขาชอบอยู่กับอนาคต แต่แพรเนี่ยชอบอยู่กับปัจจุบันค่ะ
รายการ The Family Business ขอต้อนรับคุณกิตติธเนศและคุณพิมมาดาพัฒนปรัชญาพงศ์ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาละครับคุณเพชรและคุณแพรนะครับและก็ต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับสมาชิกในครอบครัวพัฒนปรัชญาพงศ์ทุกๆท่านด้วยครับสวัสดีครับ เดี๋ยวในช่วงท้ายจะมีการโหวตให้กับทั้งคุณเพชรและก็คุณแพรด้วยนะครับผมจะให้แต่ละท่านนั้นทำการเปิดใจคนละสองนาทีก่อนนะครับแล้วก็จะเป็นในช่วงของ commentator แต่ละท่านนั้นที่จะตั้งคำถามถามข้อสงสัยนะครับโดยผมจะให้คุณเพชรเปิดใจก่อนนะครับระหว่างนี้คุณแพรนั่งประจำที่ก่อนนะครับคุณเพชรเชิญครับ มีเวลาเปิดใจสองนาทีนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับ ผมเพชรจากบริษัท OKUSNO นะครับคางกุ้งทอดอบกรอบ ผมมีประเด็นที่ต้องการที่จะสร้างโรงงานใหม่ เพราะอย่างแรกเลยเนี่ยผมต้องการที่จะวางระบบมาตรฐานต่างๆ ภายในโรงงาน ตั้งแต่ทางเข้าออกจนถึงทางส่งสินค้าออกเนี่ยผมต้องการที่จะสร้างใหม่หมดเลย เพราะว่าอย่างแรกเลยเนี่ยเราสามารถจัดสรรปันส่วนพื้นที่ใช้สอยต่างๆ ภายในโรงงาน เพราะเรารู้แล้วใช่ไหมครับว่าบริษัทเราเนี่ยเป็นยังไง เรามาปรับให้มันดีขึ้น เพราะเราเริ่มจากไม่รู้อะไรไงครับ แล้วเราก็สร้างมาเติมแต่งเข้ามาเรื่อยๆ จนตอนนี้เรารู้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยสร้างใหม่ให้มันดีกว่าเดิม ผมอยากจะขยายฐานการผลิตให้มันมากขึ้น เพราะว่าเมื่อบริษัทลูกค้ายักษ์ใหญ่เข้ามาเนี่ยห้าหกเจ้าเข้ามาพร้อมกันเนี่ยเราผลิตให้เขาไม่ทันแน่นอน โรงงานเราผลิตได้แค่นี้ เราจะไปขยายยังไง สมมุติเราจะใช้ระยะเวลาขอระยะเวลาของเขา มันเสียโอกาสไหมครับ สมมติ ห้าหก เดือนผ่านไปเนี่ย แล้วมีคนมาก๊อปปี้ของของเรา เราจะทำไงครับสู้เราใช้เงินทุนสร้างโรงงานใหม่เพื่อที่ขยายของของเราตอนนี้สู่ออกตลาดจะดีกว่าครับแล้วก็ สมมุติเนี่ยผมต้องจ่ายค่าค่าเช่าโรงงานเนี่ยแปดเก้าหมื่นต่อเดือน เราจะเอาเงินแปดเก้าหมื่นเนี่ยไปเสียให้เขาทำไม เราสร้างโรงงานใหม่ซึ่งเป็นของของเราเลยไม่ดีกว่าครับ
เชิญคุณเพชรนั่งประจำที่ก่อนครับคุณแพรเชิญครับ คุณแพรครับมีเวลาเปิดใจสองนาทีเช่นเดียวกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ชื่อแพรนะคะ ก็คือที่มาพูดในวันนี้ค่ะ คือเราต้องการที่จะขยายโรงงานเดิม โรงงานเราเนี่ยถึงจะเล็กใช่ไหมคะ แต่ยังมีพื้นที่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันยังเป็นพื้นที่เปล่าอยู่ เราสามารถสร้างห้องอะไรก็ตามแต่ที่เรายังขาดประสิทธิภาพในการที่จะขยายค่ะ ขึ้นมาได้ มันใช้เงินทุนเพียงแค่ หนึ่งแสน ถึง สองแสน บาท แต่การที่เราเนี่ยย้ายโรงงานใหม่สร้างใหม่ขึ้นมาเลยอะค่ะ มันต้องใช้เงินเงินทุนเนี่ยเป็นหลักล้านแน่นอน เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าของเราอะค่ะ เรายังไม่ยังไม่รู้เลยว่าในอนาคตมัน สี่ห้า เจ้าที่ที่เพชรบอกค่ะ ยังไม่ชัวร์เลยว่าเขาจะเข้ามาหาเราเมื่อไหร่ ถ้าสมมติเราลงทุนไปแล้วเนี่ย การที่ลูกค้าไม่เข้ามาเลยอะเรามันเป็นจุดเสี่ยงมากเลยค่ะ ในการที่จะสร้างโรงงานใหม่เท่ากับเหมือนเราขุดหลุมฝังตัวเองอะค่ะ แต่การที่เราขยายไปก่อน ปัจจุบันเนี้ยค่ะ ถ้าเราขยายเราจะเพิ่มขึ้นได้มากถึงสองเท่าตัว เพราะฉะนั้นถ้าเราขยายแล้วทำเพิ่มอีกสองกะ การที่เราจะรองรับลูกค้าอะค่ะ มันสามารถทำได้ในระดับหนึ่ง เลยมองว่าการที่เราขยายอันนี้ก่อนนะคะ เป็นสิ่งที่ดีกว่า ถึงในอนาคตลูกค้ามาใช่ไหมคะ เรายังสามารถผลิตตรงนี้เพิ่มได้ ถ้าเขามาจริงๆอะค่ะ เราอาจจะขอเจรจากับเขาว่าขอเวลานะ เราขอเวลาเท่านี้ เพราะเรายังเล็กอยู่อะค่ะ เราสามารถเจรจากับเขาได้ แล้วเราค่อยไปสร้างโรงงานใหม่เพื่อที่จะขยายตอบรับลูกค้าให้ส่งของให้เขาได้อะค่ะ ส่วนในเรื่องของมาตรฐานต่างๆนะคะ ทุกวันนี้เราก็มีมาตรฐานอยู่แล้ว เราสามารถที่จะขอเพิ่มเพื่อรองรับลูกค้าได้เช่นกันนะคะ ก็เลยมองว่ายังอยากอยู่ที่เดิมก่อนเพื่อให้มีเงินทุนหรือมีมีกำไรเพิ่มมากขึ้นมากกว่านี้ในก่อนที่จะขยายลงทุนในอนาคตนะคะ
อ่ะเชิญคุณเพชรครับ คุณผู้ชมครับได้เห็นประเด็นความขัดแย้งกันไปแล้วนะครับระหว่างคุณเพชรและก็คุณแพรนะครับเป็นพี่น้องกันนะฮะแต่ธุรกิจมันย่อมมีความขัดแย้งนะครับทางน้องบอกว่าอยากจะสร้างโรงงานใหม่เลยในขณะที่พี่สาวบอกว่าเอาโรงงานเดิมแค่ขยายก็พอแล้วมาที่คำถามจาก commentator นะครับเริ่มจากดรธนวัฒน์ก่อนเชิญครับ
ดูทั้งคู่เนี่ยก็ยังเด็กเนาะคุณเพชรเนี่ยอายุยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าเนาะอาถรรพ์มากรู้ได้ไงแบงก์จะปล่อยกู้คุณมีดีอะไรถึงกล้ากู้เงินเป็นแบบสิบ สิบล้านเนี่ยจะไปลงทุนเนี่ยมีดีอะไร
ดรธนวัฒน์เล่นถามดับความฝันกันเลยทีเดียว และอย่างนี้เจ้าของธุรกิจหนุ่มน้อยไฟแรงเขาจะว่าอย่างไร พักสักครู่ช่วงหน้ามาฟังคำตอบกันนะครับ
ทำไมพี่แพรถึงไม่วางใจน้องเพชรเขาอ่านตลาดขาดนะ
ธุรกิจมันคือธุรกิจใช่ไหมคะ ถ้าเราก้าวผิดอะค่ะ เราอาจจะเฟลลงไปเลยก็ได้
ไม่ต้องไปกลัวเรื่องก๊อปปี้อะฮะเอาตรงๆนะเพราะผมบอกว่าโดนแน่ บอกว่าคุณจะขยายธุรกิจต้องกู้ถูกไหมฮะ
ครับ
ทำไมอยากเป็นหนี้
สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ น้ำดื่มช้าง ปตท.พลังที่ยั่งยืน